หนึ่งดาบชีวิตเริ่มชัดเจนขึ้น เพราะเรากล้ามองความจริง ตัดความลังเลสงสัยออกไป สองดาบความจริงตั้งอยู่ตรงหน้า แต่ถ้าใจไม่กล้ายอมรับ สุดท้าย เราก็ต้องจมอยู่กับความลังเลสงสัยเหมือนเดิม สามดาบเจ็บปวดจนหัวใจแทบแหลกสลาย ดาบไม่ได้ทำลายเรา หากมันสอนให้เรารู้จักซื่อสัตย์กับตัวเอง สี่ดาบหลังผ่านความเจ็บปวดมาแล้ว ชีวิตไม่ได้บอกให้ต้องแข็งแกร่ง มันแค่อยากกระซิบว่า พักบ้างก็ได้นะ ห้าดาบบางชัยชนะ กลับทำให้เราโดดเดี่ยว การชนะที่แลกมาด้วยการทำร้าย มันไม่เคยทำให้ใจใครสงบได้จริงๆ หกดาบเมื่อเรารู้ว่าอะไรควรปล่อย เราจะเริ่มออกเดินทาง จากที่ที่ไม่ใช่ที่ของเราอีกต่อไป เจ็ดดาบสอนให้เรารู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จริงใจ และไม่ใช่ทุกๆความเงียบที่บริสุทธิ์ ไพ่กำลังบอกว่า ให้เราใช้สติมากกว่าความไว้ใจ แปดดาบบอกให้รู้ กรงที่ขังอาจไม่ได้มาจากภายนอก แต่บางครั้งมันก็มาจากความคิดของตัวเราเอง แค่เพียงเรารู้ตัว เราก็จะได้รับอิสระ เก้าดาบความกลัวดังขึ้นในความเงียบ คำถามซ้ำๆในหัว คอยโจมตีทำร้ายเราอยู่นั่น ไพ่ใบนี้ สอนให้เรารู้จักให้อภัยตัวเอง สิบดาบเมื่อทุกอย่างพังจนถึงที่สุด นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดต่ำสุดก่อนเริ่มต้นใหม่ เพจดาบหลังผ่านความจริงมากมาย เรากลับมาเรียนรู้อีกครั้ง ด้วยใจที่เปิดกว้างอย่างแท้จริง ไนท์ดาบเมื่อเราตระหนักถึงความจริงได้แล้ว เราจึงกล้าพูด กล้าลุย ซื่อสัตย์กับใจของตัวเอง ควีนดาบเมื่อเราผ่านประสบการณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานั้น ใจเราจะนิ่ง ชัด มีเมตตาพร้อมปัญญา คิงดาบไพ่ดาบใบสุดท้ายของสำรับ เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครแล้ว ตัดสินใจด้วยความจริง และยืนอยู่บนพลังของใจ อย่างคนที่ตื่นรู้ ไพ่เซตดาบนี้ ดาบคือความจริงที่บาดใจ มันสอนให้เราซื่อสัตย์กับความคิด ความรู้สึกของตัวเราเอง แผลที่เกิดทำให้เราเติบโต ให้เราคิด และกล้าตัดสินใจที่จะยืนอยู่กับความจริง ด้วยใจที่สงบ ขอจบข้อคิดที่ได้จากไพ่เซตดาบ แต่เพียงเท่านี้ค่ะ